ได้แล้วก็ขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจให้มั่นนะครับกับผมจะขอนำกล่าวเลยนะครับสาธุ
สาธุ
พุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
ขอพ่อปู่ศรีสุทโธ
พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าปทุมมา
แม่ย่าปทุมมา
พระภูมิเจ้าที่เปิดโชค
พระภูมิเจ้าที่ เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดความร่มเย็นเป็นสุขเปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
ให้กับลูกกับหลาน
ให้กับลูกกับหลาน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถ
ณ โอกาสบัดนี้ด้วยเถิดสา
ิด กล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธ
สาธุ
ุ กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชม
ปูเชมิ
ิ กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชม
ปูเชมิ
ิ ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐานขอให้ท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดที่ท่านมา
สาธุสาธุข้าพเจ้านายอัมพรอุตสาหบ้านที่สองสองหกทับหนึ่งหมู่สองบ้านสุข
อยากให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้น
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากท่านได้เลยนะครับ
หมาย
ให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิ
สา
ดสาธุสาธุสาธุ ท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับก็ขอให้ท่านวางถวายบนโต๊ะเลยครับจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่นะครับวางได้เลยนะครับ
ไปเดินต่อเพื่อนๆไปต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ นี่เป็นต้นมะเดื่อยักษ์ไปไหว้ ต้นมะเดื่อยักษ์กันนะเพื่อน
เสร็จแล้วนะครับ
<laughs>
เสร็จจากจุดนี้ก็จะเป็นที่สองนะครับเป็นต้นมะเดื่อยักษ์นะครับต้นมะเดื่อยักษ์ก็ถือว่าเป็นขุมทรัพย์ของปู่ของย่านะครับพอท่านไปถึงที่นั่นแล้วท่านสามารถทูลขอพร
ตาเอ๋ ตาเอ๋ ไปพี่น้อง ห้ามปีนป่ายนะ ก็รอเพื่อนๆ ตรงนี้ต้นมะเดื่อยักษ์นะ อืมเพิ่นเฮ็ดไปทั้งพุ่นอีกตัวนี่ สาธุสาธุเพิ่นเฮ็ดไปทั้งพุ่นอีกแต่ตะกี้บ่มี เพิ่นขยับออกไปอีก สาธุสาธุ นี่นะครับ ทางออกนะครับท้องพระโรงปู่ย่านะครับเพื่อนๆตามมาเลยไป ตามไปดูนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะไม่ได้ทำสะพานเข้ามานะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ท่านอ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ปรับปรุงใหม่นะครับก็เลยทำสะพานนะครับทำสะพานเข้ามานะครับผม ตั้งแต่ปรับปรุงนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะเพื่อนๆนะ เดินเข้ามาครั้งแรกนะครับ นี่อันนี้จะเป็นต้นมะเดื่อยักษ์นะครับต้นมะเดื่อยักษ์ต้นใหญ่มากเพื่อนๆต้นใหญ่มาก ปกติกระรอกจะเยอะนะเพื่อนๆกระรอกดอนเนาะกระรอกขาว อันนี้จะเป็นท้องพระโรงเนาะ น่าจะใช่ นะครับ <coughs> อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ เมื่อก่อนมันบ่มียางมันบ่ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดยาง ตะกี้ตะกี้บ่มีเพิ่นเพิ่งเฮ็ดมาใหม่แม่นตะกี้เฮ็ดแค่มันนั้นเขาก็ย้อนกลับนี่เฮ็ดออกมายาวเลย บรรยากาศดีมากเพื่อนๆเย็นนะครับอากาศเย็นนะครับ
โทรศัพท์ออกมาจังไดตัวคอรอรอโอ้ยนี่ได้สองสี่
อันนี้สิเป็นท้องพระโรงเนาะ มันเป็นกว้างกว้างมากเพื่อนๆ ห้ามห้ามส่งเสียงดัง ห้ามส่งเสียงดังนะ อันนี้ต้นมะเดื่อยักษ์นะเพื่อนๆนะมีคนเอาแป้งมาทาด้วย มีคนเอาแป้งมาทาด้วย ตาดีได้ตาร้ายเสียนะเพื่อนๆนะ
ดูดิ ถ่ายรูปค่อยไปขยายเอา
อันนี้ นี่เบิ้ง
เอาเลย ตัวใด
เบิ้งเอา
สองหนึ่ง หนึ่งว่ะ
ดูนะเพื่อนๆนะดูเอานะครับจุดจุดนี้นะใครอยากได้อะไรดูเอาเด้อ
อืมโอเค
แดนศักดิ์สิทธิ์ไม่อนุญาต ให้เดินลงพื้นดินนะครับ ไม่อนุญาตให้ลง พื้นดินนะครับอันนั้นลูกมาเดือ นี่ข้างบนนะเพื่อนๆนะ ดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ขอพรเอานะเพื่อนนะเพื่อนนะอธิษฐานเอานะครับ ตอนนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ เราจะเดินไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อืม อืม เสียงกระรอกนะเพื่อนๆ
ทุกคนถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
มาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ นี่จะให้ดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อนๆนะ อันนี้จะเป็นข้ามบูชานะครับเพื่อนๆนี่จะเป็นบ่อน้ำนะครับ นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆมา ตามมาดู ห้ามโยนเหรียญนะครับห้ามโยนทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้จะปล่อยน้ำมานะครับเมื่อก่อนนี้จะมีน้ำนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับ
มันตรงเก่าแล้วเนี่ย
ใช่เอามาที่เดิมนะ
โอ้โห
แม่นไก่เยอะไอ โอเคพี่น้อง คลิปนี้จะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะได้กระฝากช่อง พรพระคือ ชาแนล ในเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะไว้พบกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ